สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว สิ่งที่เป็นอุปสรรคของเราที่ผ่านมา ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ใกล้จะปีใหม่แล้ว ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญ และสุขสดชื่นสมหวังในชีวิต ขอให้ปีหน้า เอฟ ซี ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ เรื่องเลวร้ายขอให้มันหายไป ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Channel ของผม ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ